อย่างชอบเลยครับ แนวติวเตอร์น่ารักใสๆหัวใจฟุ้งฟิ้งกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันที คำเตือนของคลิปนี้นะครับ มีเนื้อหาการสปอยและภาพต่างๆนานา ถ้าไม่ชอบก็กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาสปอยให้ฟังกันอีกแล้ว แล้วก็ต้องบอกเลยว่าแนวติวเตอร์น่ารักใสๆแบบนี้เนี่ยผมก็อยากทำเป็นพิเศษ เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมานะครับผมณเมืองแห่งหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้เห็นหญิงสาวคนนี้เนี่ยกำลังเดินไปทำงาน ซึ่งผมเนี่ยจะขอเรียกเธอสั้นๆนะครับว่านางเอก ดูนางเอกคนนี้นะครับเธอทำงานเนี่ยเป็นติวเตอร์สอนพิเศษ โดยเธอเนี่ยจะรับงานสอนแบบตัวต่อตัว หรือก็คือไปสอนที่บ้านนั่นแหละครับ ซึ่งบ้านที่นางเอกมาในวันนี้เนี่ยเธอก็มาเป็นครั้งแรก และเมื่อมาถึงเนี่ยก็ได้เจอกับคุณแม่ ซึ่งเธอเนี่ยก็อธิบายให้ฟังว่าเธอเนี่ยเป็นติวเตอร์ที่จะมาสอนลูกชายของคุณแม่ในวันนี้ จากนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็ได้พานางเอกเข้าไปหาลูกชายในห้อง ซึ่งลูกชายเนี่ยก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่าแม่เนี่ยจ้างติวเตอร์มาสอนมัน จากนั้นเนี่ยนางเอกก็ได้พูดขึ้นว่า สวัสดีจ้า ฉันชื่อคาเรน จะมาเป็นติวเตอร์สอนนายในวันนี้นะ ซึ่งเมื่อพระเอกเนี่ยมันได้เห็นนางเอกมันก็ตกใจและก็อึ้งในความน่ารักของนางเอก ซึ่งนางเอกเนี่ยก็เลยได้บอกไปว่าไม่ต้องเกรงใจนะ ฉันจะสอนเธอให้เต็มที่ และหลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็ได้ปล่อยให้นางเอกกับพระเอกเนี่ยอยู่ในห้องกัน2ต่อ2 จากนั้นเนี่ยนางเอกก็ได้ถามไปว่าเป็นยังไงบ้างเรียนถึงไหนแล้ว ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยสามารถถามฉันมาได้เลยนะ และอีกอย่างไม่ต้องเรียกฉันว่าติวเตอร์หรือว่าคุณครูก็ได้ ฉันอยากให้เรียกฉันว่าพี่สาวก็พอแล้ว และหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยแม่ของพระเอกก็ได้เดินเข้ามาอีกรอบนึง ซึ่งรอบนี้เนี่ยแม่ก็ได้เอาน้ำชามาให้ จากนั้นเนี่ยแม่ก็ได้แซวไปที่ลูกชายของตัวเองว่า เจอติวเตอร์น่ารักแบบนี้เก่งไปเลยสิท่า แล้วแม่มันเนี่ยก็ได้บอกกับติวเตอร์ว่า พอดีเขายังไม่เคยมีแฟนน่ะ แล้วแม่เนี่ยก็ได้อธิบายต่อว่า เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนง้องแง้งชอบเก็บตัวอยู่แต่ในห้องคนเดียว ไม่ชอบสุงสิงกับใคร แล้วแม่มันเนี่ยก็ได้บ่นลูกว่า คุยโต้ตอบกับเขาบ้างนะ ไม่ใช่เงียบใส่เขาอย่างเดียว ถ้าเขาถามอะไรมาเนี่ยก็ตอบด้วย อย่าทำให้แม่เสียหน้าล่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็ได้เดินจากไป ซึ่งวิชาแรกที่นางเอกจะสอนเนี่ยก็คือวิชาการเข้าสังคม เริ่มจากนางเอกเนี่ยได้หันไปหาพระเอก แล้วก็ทำการจูบเป็นหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการละลายพฤติกรรม บอกได้เลยนะครับว่าฉากนี้เนี่ยฟินจริงๆ หลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ได้ตัดมาอีก1สัปดาห์ถัดมา ก็เหมือนกับว่าการสอนของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นไปได้ด้วยดี และหลังจากนั้นอีก10นาทีเนี่ยพระเอกก็ได้ทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้พูดกับนางเอกว่าช่วยทำแบบตอนนั้นได้ไหม ตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลย คุณครูเนี่ยเมื่อได้เห็นนักเรียนตั้งใจเรียน ก็เลยกะจะตบรางวัลให้นักเรียนเนี่ยเป็นพิเศษ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหนังก็ได้กินเวลามือเราไปอีกแล้ว จากนั้นเนี่ยภาพก็ได้ถัดมาอีก3เดือนต่อมา ในขณะที่นางเอกกำลังสอนเนี่ยตัวนักเรียนเนี่ยก็ไม่ค่อยสนใจในการเรียนสักเท่าไหร่ นางเอกเนี่ยก็เลยเอาปากกาตีมือไปหนึ่งที และนางเอกเนี่ยก็ได้ดุพระเอกว่าหยุดคิดเรื่องนั้นไปเลยนะ ถ้าการเรียนของเธอไม่คืบหน้าเนี่ยแม่เธอปลดฉันแน่ เอาไว้ตอนบ่ายๆเนี่ยเราค่อยมาทำกันก็แล้วกันนะ แต่นักเรียนเนี่ยก็ดื้อรั้นไม่ฟังสักที อารมณ์ประมาณว่าอ้อนๆนั่นแหละครับ นางเอกเนี่ยก็ได้เอ็นดูพระเอก หลังจากนั้นเนี่ยหนังก็ได้กินเวลามือเราไปอีก1ชั่วโมง หลังจากนั้นเนี่ยภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาอีก1ปี ซึ่งผลการเรียนของพระเอกเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่พอใจของคุณแม่ แม่เนี่ยก็เลยคิดที่จะปลดติวเตอร์ออก เธอเนี่ยคิดว่าลูกชายของเธอเนี่ยไม่มีพัฒนาการขึ้นเลย แต่ติวเตอร์เนี่ยก็ได้แย้งขึ้นมาว่าเขาเนี่ยดีกว่าตอนแรกมากเลยนะคะ ซึ่งตอนแรกที่มาสอนเนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งตัวของติวเตอร์เองเนี่ยก็ขอให้คุณแม่เนี่ยลองพิจารณาดูอีกครั้ง เมื่อแม่ได้ฟังเนี่ยก็ยอมใจอ่อนให้ติวเตอร์สอนลูกชายต่ออีกครึ่งปี แล้วจากนั้นเนี่ยหนังก็ได้ตัดภาพไปที่ห้องนอน ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ได้ถามกับพระเอกไปว่าทำไมผลการเรียนของเธอเนี่ยออกมาแย่จัง พระเอกเนี่ยก็ได้บอกไปว่าไม่ทราบเหมือนกันครับ ที่ผ่านมาเนี่ยมันคงไม่เข้าหัวผมเลย แต่อาจารย์เนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่กลับเปลี่ยนมาให้กำลังใจแทน บอกว่าไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เรามีเวลากันอีกตั้งครึ่งปี แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหนังก็ได้กินเวลามือเราไปอีก1ชั่วโมง จากนั้นต่อมาในอีกหลายเดือนเนี่ยพระเอกเนี่ยก็ได้นัดกับนางเอกไว้ที่สะพานลอยแห่งหนึ่ง เมื่อนางเอกมาถึงเนี่ยเธอก็ได้ถามไปว่าผลการเรียนของเธอเป็นยังไงบ้าง ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้บอกเลยว่าดีจริงๆครับ ดียิ่งกว่าดีเสียอีก แม่ผมพอใจมาก หลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็ได้ชวนพระเอกไปที่ที่หนึ่ง แต่ก็ยังไม่ยอมบอกนะครับว่าที่ไหน และก็ได้เป็นไปตามที่คาดครับ ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ห้องของนางเอก จากนั้นเนี่ยหนังก็ได้กินเวลามือเราไปอีก1ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหนังก็ได้ตัดจบไปแบบ happy ending เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแนวติวเตอร์น่ารักใสๆให้กำลังใจเราตลอด ส่วนตัวผมเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่านางเอกคนนี้เนี่ยดีต่อใจผมแบบเวอร์ๆก็ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ